สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพามารับของฟรีที่เข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map Man City Blue Moon นั่นเองนะคะมืดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปหาที่สว่างๆหน่อย ตอนนี้นะคะเราจะมาทำ quest นะคะ quest เราให้หาผึ้งนะคะ ซึ่งพี่เห็นแล้วเห็นปะเห็นผึ้งปะเมื่อกี้ผึ้งมันอยู่ในสนามหรือไงไม่รู้นะ เราจะต้องหาผึ้งนะคะ เราถึงจะได้รับของฟรีของวันนี้เราจะได้ไหมเอ่ยขึ้นไปข้างบนก่อนไม่ถึง ฉันต้องการผึ้งตอนนี้ฉันต้องการผึ้ง เอาเหรียญไปก่อน เฮ้ย ตัวนี้ตรงนี้ นี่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  ผึ้งผึ้งจ้า นี่ทุกคนได้ของแล้วนะคะ ได้ของใหม่แล้วนี่เป็นกางเกงนะคะกางเกงนี่ดู quest นี่นะคะ หาผึ้งหาเจอแล้วนะคะ ได้ผึ้งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราได้อะไรนะคะของที่เราได้นะคะก็คือ Man City Shorts นั่นเองนะคะ เป็นกางเกงขาสั้น อันนี้และนี่ก็คือกางเกงนะคะแหมตัวสั้นเลย <laughs> มองแทบไม่เห็นกางเกง แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีอันนี้นะคะ เป็นแบบที่ถ่ายรูปนะคะ ที่เอาเข้ามาใหม่เนาะ แล้วก็มีโค้ดด้วยนะ มีโค้ดได้เหรียญของ Manchester City ด้วยนะคะ ก็ MAN นะ CITY นะ Man City นะคะ แล้วกดไปเลยนะ จะได้เหรียญตรงนี้เพิ่ม แต่ว่าพี่กดรับไปแล้วนะเมื่อเช้าเนาะนี่นะคะ เวลาผึ้งเกิดนะคะ มันก็จะเด้งมาหน้าจอเราเลยว่าผึ้งเกิดแล้วไปจับผึ้งกัน <laughs> แล้วก็มีน้องเนาะบอกว่าอยากได้กางเกงขาสั้นผู้หญิงอ่ะ เอากางเกงขาสั้นกางเกงกีฬานี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันนะ คลิปนี้ไปละจ้า